สวัสดีเพื่อนๆผมที่อยู่ทางบ้านนะ ใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ อยู่บนดอยอยู่บนเขานะครับ แต่เรามีเสาสัญญาณนะครับ True dtac ES นะครับ แล้วแต่เครือข่ายที่ไปตั้งอยู่แถวบ้านเรานะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตซิมนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ตัวซิม 1,000 เมกนะครับ เอาไปใช้งาน 1 เดือนแรกก่อนนะ ย้ำนะครับ เอาไปทดลองใช้งานก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเร้าเตอร์ 5G ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะไปต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก IP Camera กล้อง Wi-Fi ต่างๆนะครับ ต่อในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ผ่านระบบสายแลนกิกะบิตได้นะครับ เอาซิม 5G ตัวนี้เอาไปจิ้มใส่นะครับ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ตัว 1,000 เมกะบิต per sec นะครับ ย้ำนะ ในส่วนของตัวสินค้านะครับ ใต้คลิปนี้จะเป็นซิมลองใช้งานนะครับ 1 เดือน แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะครับผมต้องการซิมแบบ 5G แบบ Max Speed ไม่อั้นจริงๆนะครับ ไปเปิดตามศูนย์แบบรายเดือนโปร 1,299 บาท จ่ายต่อเดือนกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ชมนะ ในส่วนของตัวเร้าเตอร์ใส่ซิมนะครับ ตัว TP-Link NX 200 5G ตัวนี้นะครับว่าเน็ตจะแรงเร็วแค่ไหนนะครับเพื่อน อันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมที่ม่อนแจ่มนะเราลองดูกันได้นะครับ วิ่งไปประมาณสัก 200 เมกะบิต per sec นะครับ แรงๆ เร็วๆนะใครที่ตามหาตัวเร้าเตอร์นะครับ เอาไว้อยู่ที่บ้านเสียบปลั๊กไฟเปิดใช้งานได้เลยนะ ย้ำว่าตัวซิมนะครับ True dtac ES 1000 เมกะบิต per sec ตัวนี้นะครับ จิ้มใส่เปิดใช้งานได้เลยนะ แรงๆ แบบนี้นะครับ มี Wi-Fi 5 GHz 2.4 ให้นะครับ สายแลนตัวนี้นะครับ ให้มาทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ตัวนี้กิกะบิตเลยนะเพื่อนๆ ต่อกล้องวงจรปิด ต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้หมดเลยครับ เอาไว้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้เอาไว้ที่บ้านนะครับ บ้านสวนอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ หน้างานนะครับ ก็อยู่ที่บนดอยเขาเลยเพื่อนสัญญาณค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ตัวนี้ 5G Unlimited นั่นเองครับ สามารถใช้งานแบบรายเดือนโปร 1,299 บาทได้เช่นกันนะครับ นี่ครับผมเวลาเราตั้งเพื่อนๆหาชั้นวางแบบนี้นะครับ สามารถที่จะตั้งนะครับ จุดไหนของบ้านเราก็ได้นะครับ เสียบปลั๊กตัวนี้นะครับผมปลั๊กไฟแบบปกติเลยนะครับ เข้าตัวเครื่องนะ ในส่วนของตัวซิมนะครับ True dtac ES นะครับ จิ้มใส่นะครับผมนี่ด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นม่อนแจ่มนะครับ เป็นทิวเขาเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในเมืองนะเพื่อนสัญญาณค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าจะเร็วแรงจริงไหมนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราดูอีกสักรอบหนึ่งให้เพื่อนได้ชมนะครับ ปื๊ดปื๊ดเลยเพื่อนเน็ตสายเข้าไม่ถึงอยู่แล้วเพื่อนๆบนเขาบนดอยแบบนี้นะครับนี่วิ่งไปกระโดดนะครับ 200 เมกะบิต per sec นะครับผมนี่ สบายๆเลยเพื่อนในส่วนของตัวเราเตอร์ TP-Link NX200 5G CPE นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ย้ำว่าเป็นตัว Wi-Fi 5 GHz และ 2.4 มี 2 คลื่นนะครับ ต่อกล้องวงจรปิดก็ได้นะเพื่อนตัวนี้รองรับได้นะครับ 30 กว่า device สบายๆเลย SIM เดียวนะครับ เน็ตอย่างลื่นเลยนะครับ ใครที่ตามหาตัวเราเตอร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้านะครับ เอาไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถตามเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ ในส่วนของตัว SIM อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆซื้อตัว SIM 1,000 เมกครับแบบ 1 เดือนนะครับ True dtac AIS เนี่ยเอาไปลองใช้งานก่อน ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตนะครับวิ่ง 100 เมกะบิต per sec 200 300 400 500 หรือว่า 700 เมกะบิต per sec นะครับ เพื่อนๆค่อยไปเปิดตามสูตรนะ รายเดือนโปร 1,299 บาทจ่ายเงินทุกเดือน 5G Max Speed เพื่อนๆจะได้ความเร็วที่คุ้มค่าแรงเร็วนั่นเองครับ สามารถที่จะอัพไฟล์ 4K ดูหนัง 4K นะครับผมหรือว่าจะเล่นเกมนะครับ ping ต่ำๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับไอ้ isong review นะครับ แนะนำตัวเร้าเตอร์ใส่ซิมเด็ดๆ แบบนี้นะครับผมในส่วนของโปรโมชั่น เอาไปลองใช้งานกันได้นะครับ นี่วิวสวยๆเลยเพื่อนเอาไปใช้งานนะครับ ที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่วิวสวยๆเลย